สบายดีพี่น้องม่อนี่กสิฎาพี่น้องไปเลาะตลาดนักขจานนอนตื่นแต่ดึกลุกแต่เสาพี่น้องเอ้ยตื่นมากับประมาณสี่โมงเึ่งพี่น้องพอท่านได้แจ้งพี่สลัวสลัวกฤษาีพี่น้องไปเลาะตลาดนักุจานเด้อพี่น้องว่ามันมียังเนาะกระเที่เจาลงคายเนาะประวัติสว่งนี่ยยำให้ย้ำหน้านะอาหารการกินกับมีหลากหลายพี่น้องแล้วผูคากฤิพาพี่น้องไปเลาะสื่อสิพี่น้องเลย พอ่าอยู่ตลาดนะสรบชิบะคอยข่าสีง้อไปนายพี่น,น้องเป็นสีนควายปะพี่น้องไปเบิ่งน้ากันสีควายควายนตัวหน่อยตัวใหญ่สำใดไปเบิ่งน้ากันพี่น้อง าสูงกดนลงเพงเนาะน่า <deja> น <ma> ่ไมเ้หาสิล้านพร้อมได้ตัวนลุกตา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 อดรอดเลยรอดล้หลยรอดดอดลง่าสิบล้านยังพอแห้งนะลงเพ่งเลยห้ากกอออนวดขวยด้วดนี่พออ่ะห

mhmm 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 น,นย่งงานเงิเยืงนดูคลายในยได้ไม่ถ่มตัวหนึ่งแปดสิบพันตัวนั้นนูน้นนกตูนตูนตัวแปดสิบสิาทเลอะรอไปสิยังไงไ หกสิบห้าสี่สองหนึ่งสามสาม้องสอมสามส บ่ได้เอาเพราเหตสมภพไม่ใช่อย่างสม <c oughs> กินจกกอยกับล่ะไม่หาอยู่ยำๆไปยนขาดมามามาพี่นกเยสีสินมาไหมสีสินไปสีขล้วยพี่นอกสีอยู่ตลาดนากุยานน,นี่หนอสามิบหนาหนา งต,ต,ตับตับกระตับควายบัวเป็นตับงัวเด้อพี่น,ออนออ้องเด้อมาเนี่ยมาซอยจุน้ำกันมันก่อยมาหลาันนบพร้อมกันเพี่อ่ะมาเนี่ยพร้อมหรอเผื่อเหย,ยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมันเนี่ยนะก้อยชิมควายเด้อบัวเป็นก้อยชิมงัวเด้อพี่น,อน้องเด้อแบบ มาิดปรุงวิธีกันปรุงเด้พี่น้องก้อยสุกเล็กมืนน้อนี้นี่พี่น้องเพียเกี่ยวควยตองเด้เฮย้ยตองอ่าวพี่น้อง หลังจากเคียกินไปน้ำพี่น้องเอ้ยฝรัง่งฟูดีมาเทียวเที่ยงให้เที่ยงหน้าพี่น้องเอ,อ้ยฝรั่งขี่รถจกักรบรรมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่พี่นอ้องฝรั่งฝรั <c oughs> ่งมาเยี่ยมหน้าได้ไหมเนี่ยพี่น้องเลย <c oughs> <c oughs> เป็นมาเยี่ยมหน้าเว้ยเนี่ย บีก้ยแตกวะนเป็นยางเงาะรถบีกับแตงบีหวานบีขมมทีนอนโจดโจด แส,แสบลงมอเลยนะ่คม <c oughs> ลำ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 ยเฮ้ง <c oughs> ลงเงยเฮ้ยยงยังเฮ้ลงมดเนี่ขุมเอยอเ่าอ, <c oughs> อืม cùng một vị luôn đấy cùng lớn một phải chụp bên một con sắp xài Hãy subscribe tên cua หอมกลุ่นยังลงไก่นเก็อุ่นพวกไก่ก่อนโอ้ตัวหอมหวยอเนี่ยพี่น้องสุกเล็กเหมอนาะดีแหละ มาเด้อเด้อเด้อกินอะไรได้พี่น้องได้บันน,น,บน,บนี้เรียบร้อยเลยนัวเลยพลังขับกล่องน้ำดิดิถัมือเอา,าล,ลังมาหึลังคือเอือบดลยลังบ้าเนี้นัคือือคือบ้านน่นนนูคอมเมนต์มาเอาพลังมัคือเอือนะอ

พระองค์ประกาศไปซื่อโยตาดาดพี่น่องไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพระท่านพี่น้องเอ้ยคนร,ร้ายก็ร้ายแท้ช่งเยันให้เยันหน้าคนเหมือนเดิมคนกินในพี่น้องเลย พี่น้องก็ทิอจบคลิปเพียงเท่านี้เดอ้อโอกาสาถ้าว่ามีเวลาว่างเกี่ยวเขาเก้่ยน้ำแล้วโอกาสก็เสิได้มาทำจิบใหม่พี่น้องสมใหม่อีกแล้วขอขอบใจเอฟซี FC เนาะผู้ติดตามระวังทั้งลาวและไทยเนาะขอคำา่าสบายดีพี่น้อง